ตื่นมาในตอนเช้าที่มีแต่เธอ แสงแดดยามเช้าฉันมองดูเธอ
เอ๊ะดิวัวเขามีอะไรมาอวดวันนี้ <laughs> เรียกนอนนอนอยู่เรียก <laughs> เรียกอะไรมาอวด นี่ นี่ ก็แต่ต้องอีกนิดนึงให้เอาเติมตรงนี้หน่อยนะตรงรูๆไม่ให้มันไม่ให้มันว่างเลยอะไรเงี้ย ทู่กับก็ผ้ากันเปื้อนสีชมพูเลยว่า ได้ดูดิไปใกล้ๆตรงแดดเออแต่ว่าเห็นแล้วเห็นตั้งแต่ป้าแต๋วมาลงแล้วสวยจะชมอยู่แต่ตรงนี้ให้มันให้มันนั่นหน่อยนะให้มันเต็มเนี่ย
ปรับ
เออตรงนี้หน่อยหน่อยเติมเติมนิดนึงแต่สวยแล้วล่ะเดี๋ยวมันใส่นิดนึงก็ได้นิดนึงนะให้มันแน่นกว่านี้หน่อยมันจะเป็นพวงมาเลย แล้วเก็บสีแดงตรงตรงข้างเสาไฟฟ้า เออเอาแขวนไว้ก่อนแขวนไว้ก่อนแขวนเลยแขวนโชว์แขวนโชว์ แขวนโชว์สดชื่นหน่อยดิแขวนได้เลยนี่แขวนตรงนี้เลยแขวนให้มันรับแดดแขวนตรงนี้เลย เออ แขวนได้เลยเนี่ยพี่ว่าเออ เออ แขวนต่ำๆนี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวเรารอมาเสียบเพิ่มไงมันยังเฉาๆนิดนึงเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวก็เนี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยเออ เออเออสวยสวยให้มันสมดุลหน่อยนะเดี๋ยวจับกระถางให้มันสมดุลหน่อย เนี่ยมันเชือกไอ้ลวดมันไม่ได้สมดุลไงให้มันตั้งทรงเลยเออ น่ารัก <laughs> เออ แปลกดิเออ ไปตัดมาใส่เพิ่มหน่อย ไข่ไข่ อืม มันจะเห็นนะตอนมันตอนมัน มันรัดแล้วอะตอนนี้มันยังไม่รัดแต่มันก็จะหล่นบ้างอะ ถ้ามันรัดมันก็จะสวยอะ โอ้ยมาพร้อมกับลมหนาว <laughs> สบาย เสียงกระดิ่ง <laughs>